ใครหา Civic fe ตัว อี แอล พัดอยู่ มาดูคันนี้แบบละเอียดละเอียดเลยครับ คันนี้ตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้รถปี ยี่สิบสอง นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นี่ รถเพิ่งเข้าศูนย์มาตอน สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ จากศูนย์ Honda โดยตรงเลย มา อันดับต่อไปดูตัวรถกันว่ามันน่าใช้ไหม ในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันดับแรกเปิดห้องเครื่องดูก่อนเลยครับ หัวน็อตเป็นไง ไม่มีแกะไม่มีขยับไล่ไปด้านซอกด้านใน ถัดมาเรื่อยๆ นี่ห้องเครื่องเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ทางร้านรับประกันให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเห็นไหม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับอ่าสบายใจแล้วห้องเครื่อง clean clean แบบนี้ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน ถัดมาดูตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้ชุดแต่งเพิ่มมานะ เป็นชุดแต่งโมดูโรนะ โมดูโรแท้รอบคันนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเปลี่ยนให้ใหม่ แม็กไร้ริ้วรอยนะทุกคน ถัดมาดู